สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินอย่างเต่า Podcast ก่อนจะไปเข้าเนื้อหา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เลือกฟังเฉพาะหัวข้อที่สนใจตาม time code ในคำอธิบายนะครับ 5 เทคนิคเอาชนะใจคน คู่มือเพื่อการประยุกต์ใช้ในชีวิตทำงาน เอาชนะใจคนอาจฟังดูเหมือนการจัดการหรือหลอกลวง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การทำให้คนอื่นรู้สึกดี และการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงานร่วมกัน ในโลกที่เราต้องทำงานร่วมกับคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าหรือหัวหน้า ความสามารถในการเข้าใจและเชื่อมต่อกับคนอื่น กลายเป็นทักษะที่สำคัญมาก บางครั้งมันสำคัญกว่าความรู้ทางเทคนิคเสียอีก วันนี้เรามี 5 เทคนิคที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริง ไม่ใช่เทคนิคที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษอะไร แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้ตั้งแต่วันนี้ เทคนิคที่ 1 การฟังอย่างตั้งใจ ศิลปะแห่งการให้ความสนใจอย่างเต็มที่ ผู้ฟังครับคำถามแรกที่อยากให้ทุกคนถามตัวเองก็คือ เวลาที่เราคุยกับคนอื่น เราฟังจริง ๆ หรือแค่รอที่จะพูด คำถามนี้อาจจะทำให้เราต้องหยุดคิดสักครู่ การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การที่เราไม่พูดขณะที่อีกฝ่ายพูด มันลึกกว่านั้นมาก มันคือการที่เราใส่ใจอย่างเต็มที่กับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสาร ทั้งคำพูด น้ำเสียง และอารมณ์ ในยุคที่เราใช้ชีวิตอยู่กับโทรศัพท์มือถือ การแจ้งเตือนต่างๆ และสิ่งรบกวนมากขึ้น การฟังอย่างตั้งใจกลายเป็นของหายาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ทนพลังมาก การฟังอย่างตั้งใจประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบ ขอให้ผู้ฟังลองจินตนาการว่าเราเป็นนักสืบที่กำลังสัมภาษณ์พยาน แต่เป็นนักสืบที่เต็มไปด้วยความเมตตา และความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง องค์ประกอบแรกคือการสบตา ไม่ใช่การจ้องมองแบบหน้าขนลุก แต่เป็นการสบตาที่แสดงความสนใจ มันเป็นการบอกอีกฝ่ายว่า ในขณะนี้คุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน องค์ประกอบที่ 2 คือภาษากาย การพยักหน้า การโน้มตัวไปหาอีกฝ่าย การทำให้ร่างกายเราหันไปหาคนที่กำลังพูด สิ่งเหล่านี้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเราให้ความสนใจ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการที่เราปิดเสียงในหัวของเราเอง หยุดคิดว่าเดี๋ยวจะตอบอย่างไร หยุดตัดสินหรือวิเคราะห์ขณะที่อีกฝ่ายยังพูดไม่จบ ลองยกตัวอย่างในสถานการณ์จริง สมมุติว่าเพื่อนร่วมงานมาบอกว่าเขาเครียดเรื่องโปรเจกต์ที่ทำอยู่ คนส่วนใหญ่จะรีบให้คำแนะนำทันที ทำแบบนี้สิ ลองวิธีนั้นดูสิ แต่การฟังอย่างตั้งใจคือการให้เขาเล่าต่อก่อน เราอาจจะถามว่า เครียดตรงไหนมากที่สุดคะ หรือฟังดูเหมือนสถานการณ์ที่ท้าทายจริง ๆ นะ เล่าให้ฟังอีกหน่อยสิ การที่เราแสดงความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง จะทำให้คนอื่นรู้สึกถูกเข้าใจ เมื่อเราฟังอย่างตั้งใจ เราจะได้ข้อมูลที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำพูดที่ผิวเผิน เราจะเข้าใจบริบท อารมณ์ และแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลัง นี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ คนที่รู้สึกว่าถูกฟังอย่างตั้งใจ จะรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกว่าตนเองสำคัญ และมีแนวโน้มที่จะเปิดใจและไว้วางใจเรามากขึ้น เทคนิคที่ 2 จดจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ความหมายที่อยู่ในรายละเอียด ผู้ฟังครับ คุณเคยมีประสบการณ์ไหม ที่มีคนจำชื่อคุณหลังจากคุยกันครั้งเดียว หรือจำเรื่องที่คุณเล่าให้ฟัง แล้วนำมาถามไถ่ในครั้งต่อไป ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง คงรู้สึกดีใจ และรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญใช่ไหมครับ นี่คือพลังของการจดจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกพิเศษในโลกที่ทุกคนเหมือนจะไม่ค่อยสนใจกัน รายละเอียดที่ควรจดจำมีหลายประเภท ไม่ใช่แค่ชื่อเท่านั้น แต่รวมถึงข้อมูลส่วนตัว ความชอบ ความไม่ชอบ เหตุการณ์สำคัญ และแม้แต่ท่าทางหรือคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนร่วมงานเล่าว่า ลูกสาวกำลังจะเรียนจบปริญญาตรี การที่เราถามในอีก2-3สัปดาห์ว่า ลูกสาวเรียนจบแล้วใช่ไหม งานเลี้ยงจบเป็นไงบ้าง จะทำให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจในสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา หรือหากใครเล่าว่ากำลังเรียนภาษาใหม่ การที่เราถามความคืบหน้าในโอกาสต่อไป จะแสดงให้เห็นว่าเราสนใจในการพัฒนาตัวเองของเขา การจดจำไม่ใช่เรื่องที่ต้องพึ่งความจำดีเท่านั้น เราสามารถใช้เทคนิคช่วยได้ หลักการง่ายๆ ก็คือการจดบันทึก แต่ต้องทำอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีหนึ่งที่ได้ผลคือการจดในโทรศัพท์ หลังจากคุยจบ เขียนโน้ตสั้นๆ เช่น จอห์นลูกสาวเรียนจบเดือนหน้า ชอบกีฬาเทนนิสกำลังมองหาบ้านหลังใหม่ อาจจะดูเป็นทางการไปหน่อย แต่มันใช้ได้ผลจริง อีกวิธีหนึ่งคือการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราสนใจ หากเราทั้งคู่ชอบอ่านหนังสือ การจำว่าเขาชอบนิยายแนวไหน จะง่ายกว่าการจำรายละเอียดที่เราไม่เกี่ยวข้องด้วย สิ่งสำคัญคือการใช้รายละเอียดที่จดจำได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่การแสดงว่าเราจำได้หมด แต่เป็นการแสดงความสนใจอย่างจริงใจ การนำรายละเอียดมาพูดถึงควรเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนการสนทนาของเพื่อนที่ใส่ใจกัน ไม่ใช่เหมือนการรายงานข้อมูลที่เก็บไว้ เทคนิคที่ 3 แสดงความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจ การก้าวเข้าไปในรองเท้าของคนอื่น ผู้ฟังครับ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกเข้าใจผิดบ่อยที่สุดเช่นกัน ความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่ความเห็นใจหรือ sympathy ความเห็นใจคือการรู้สึกเสียใจให้กับคนอื่น แต่ความเห็นอกเห็นใจคือการเข้าใจและสัมผัสกับความรู้สึกของคนอื่น เหมือนเราก้าวเข้าไปในรองเท้าของเขา ความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่สิ่งที่เรามีหรือไม่มี แต่เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ ขั้นตอนแรกคือการหยุดตัดสิน เมื่อใครเล่าปัญหาหรือความรู้สึกให้เราฟัง สิ่งแรกที่หลายคนมักทำคือ การตัดสินว่าเขาควรทำอย่างไร หรือคิดว่าเขาทำผิด แต่ความเห็นอกเห็นใจเริ่มต้นจากการหยุดตัดสินและเริ่มเข้าใจ การแสดงความเห็นอกเห็นใจสามารถทำได้หลายวิธี วิธีที่ง่ายที่สุดคือการสะท้อนความรู้สึกที่เราเห็นในคำพูดของอีกฝ่าย ตัวอย่างเช่น หากใครบอกว่า วันนี้ทำงานไม่เสร็จ กลับบ้านดึก ลูกก็นอนแล้ว เราอาจจะสะท้อนว่า ฟังดูเหมือนเป็นวันที่ผิดหวังและเหนื่อยล้ามากเลยนะ การที่ไม่ได้เจอลูกคงทำให้รู้สึกไม่ดีด้วย การสะท้อนแบบนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการบอกว่าเราเข้าใจความรู้สึกของเขา ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการแสดงความเห็นอกเห็นใจคือ การรีบให้คำแนะนำทันที หรือการเปรียบเทียบกับประสบการณ์ตัวเอง เช่น ฉันก็เคยเจอแบบนี้ ฉันแก้ด้วยการ หรืออย่างน้อยก็ดีกว่าของฉันที่ การพูดแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกเข้าใจ แต่กลับเปลี่ยนเป็นการพูดถึงตัวเราแทน เมื่อเราแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริง คนอื่นจะรู้สึกถูกเข้าใจและถูกยอมรับ ไม่ใช่แค่ในสิ่งที่พวกเขาพูด แต่รวมถึงในสิ่งที่พวกเขารู้สึกด้วย สิ่งนี้สร้างความไว้วางใจและความใกล้ชิดที่ลึกกว่าการสนทนาทั่วไป มันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน เทคนิคที่ 4 ให้กำลังใจและชื่นชมอย่างจริงใจ ศิลปะแห่งการยกย่องที่มีความหมาย ผู้ฟังครับ ผู้คนทุกคนต้องการการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ พนักงานหรือเจ้านาย ทุกคนต้องการได้ยินว่าสิ่งที่เขาทำมีคุณค่า มีความหมาย และได้รับการสังเกตเห็น แต่ในโลกที่เราวุ่นวายและมีการแข่งขันสูง การให้กำลังใจมักถูกลืมหรือทำแบบผิวเผิน เก่งมาก ดีมาก เยี่ยมมาก คำพูดเหล่านี้ถูกใช้บ่อยจนเสียความหมาย การชื่นชมอย่างจริงใจไม่ใช่แค่การพูดคำสวยหรู แต่เป็นการสังเกตเห็น และระบุสิ่งที่เฉพาะเจาะจงที่คนอื่นทำได้ดี ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า งานนี้ดีมาก เราอาจจะพูดว่า ชอบวิธีที่คุณเขียนสรุปเรื่องนี้มาก อ่านเข้าใจง่าย และจัดลำดับความสำคัญได้ชัดเจน หรือการที่คุณคิดวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงการมองภาพรวมและความคิดสร้างสรรค์ การชื่นชมที่มีประสิทธิภาพมีหลักการสำคัญ ประการแรกคือต้องเจาะจง ไม่ใช่การพูดกว้างๆ แต่เป็นการชี้ให้เห็นสิ่งที่เฉพาะเจาะจงที่ทำได้ดี ประการที่ 2 คือต้องทันเวลา การชื่นชมที่มาหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปนานแล้ว จะไม่มีผลเท่าการชื่นชมที่ทำทันที หรือใกล้เคียงกับเหตุการณ์ ประการที่ 3 คือต้องเน้นที่กระบวนการและความพยายาม ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ การชื่นชมความพยายาม วิธีการคิด หรือการปรับปรุง จะสร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืนมากกว่าการชื่นชมแค่ความสำเร็จ นอกจากการชื่นชมเมื่อมีผลงานดีแล้ว การให้กำลังใจในยามที่คนอื่นท้อแท้ หรือเผชิญกับความยากลำบากก็สำคัญมาก การให้กำลังใจในยามเช่นนี้ไม่ใช่การปลอบใจแบบไม่เป็นไร แต่เป็นการเตือนให้เขาเห็นถึงความแข็งแกร่ง และความสามารถที่มีอยู่ในตัว ตัวอย่างเช่น ฉันเห็นว่าคุณเจอปัญหายากๆแบบนี้ แล้วยังคิดหาทางแก้ได้ นี่แสดงให้เห็นถึงความอดทน และความคิดสร้างสรรค์ที่น่าชื่นชมมาก การให้กำลังใจที่มีคุณภาพจะสร้างผลดีหลายอย่าง ก่อนอื่นมันเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่ได้รับการชื่นชม ทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของเขามีค่า และได้รับการสังเกตเห็น นอกจากนี้การชื่นชมอย่างเจาะจงจะช่วยให้คนอื่นรู้ว่า สิ่งใดที่เขาทำได้ดีและควรพัฒนาต่อไป มันเป็นเหมือนการให้ข้อมูลกลับที่สร้างสรรค์ เทคนิคที่ 5 เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง พลังแห่งความจริงใจ ผู้ฟังครับ เทคนิคสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้ อาจจะดูขัดแย้งกับเทคนิคอื่น ๆ ที่เราพูดมา เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติม แต่เป็นเรื่องของการเป็นตัวเราเองอย่างแท้จริง การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำหรือพูดอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่หมายถึงการที่เราไม่เสแสร้งหรือพยายามเป็นคนอื่น ความจริงใจเป็นสิ่งที่คนสัมผัสได้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม แต่เราสามารถรู้สึกได้ว่า คนที่เราคุยด้วยกำลังเสแสร้งหรือพยายามเป็นใครบางคน ในยุคของโซเชียลมีเดียที่ทุกคนพยายามแสดงภาพที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ความจริงใจกลับกลายเป็นสิ่งที่หายากและมีค่า ส่วนหนึ่งของการเป็นตัวของตัวเอง คือการยอมรับและแสดงความเปราะบางของเราในระดับที่ห้องสมควร ไม่ใช่การเล่าปัญหาส่วนตัวให้คนที่เพิ่งรู้จักฟัง แต่การยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ เช่น การยอมรับว่าเราไม่รู้เรื่องบางอย่าง เรื่องนี้ฉันไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ ขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้หน่อยนะ หรือการยอมรับความผิดพลาด ขอโทษครับ ผมเข้าใจผิด ขอให้อธิบายอีกครั้งได้ไหม สิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะระหว่างความจริงใจและความไม่เหมาะสม การเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดทุกสิ่งที่คิด หรือแสดงอารมณ์ทุกอย่างออกมา ความจริงใจคือการที่เราไม่เสแสร้งเป็นคนอื่น ไม่สวมบทบาทที่ไม่ใช่เรา แต่เราก็ยังคงมีวิจารณญาณในการเลือกว่าจะพูดอะไร เมื่อไหร่และกับใคร เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คนอื่นจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจนั้น และจะรู้สึกปลอดภัยในการเปิดเผยตัวเองเช่นกัน นี่คือวิธีที่ความสัมพันธ์เจริญเติบโตจากผิวเผินไปสู่ความลึกซึ้ง ความจริงใจสร้างวัฏจักรที่ดี เมื่อเราเป็นตัวของตัวเอง คนอื่นจะรู้สึกสบายใจในการเป็นตัวของเขาเองเช่นกัน ซึ่งนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีความหมาย การประยุกต์ใช้ในสถานที่ทำงาน ในสถานที่ทำงาน การฟังอย่างตั้งใจมีผลกระทบอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การสนทนาแบบตัวต่อตัว หรือการทำงานเป็นทีม ในการประชุม การฟังอย่างตั้งใจ หมายถึงการไม่เปิดแล็ปท็อปหรือมองโทรศัพท์ขณะที่คนอื่นพูด การสบตากับคนที่กำลังนำเสนอ และการถามคำถามที่แสดงว่าเราติดตาม และเข้าใจในสิ่งที่กำลังพูด เมื่อเราฟังอย่างตั้งใจในการประชุม เราไม่เพียงแค่รับข้อมูลได้ดีกว่า แต่เรายังส่งสัญญาณให้คนอื่นเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของเขา สิ่งนี้สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำงานร่วมกัน ในที่ทำงาน การจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานมีประโยชน์มากมาย เราอาจจะจำว่าใครกำลังเตรียมงานแต่งงาน ใครมีลูกป่วย หรือใครกำลังสอบใบประกาศนียบัตรเพิ่มเติม การถามไถ่เรื่องนี้ในโอกาสที่เหมาะสม จะทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าเราให้ความสนใจในตัวเขา ในฐานะคน ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน สิ่งนี้สร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าแค่ความสัมพันธ์ในการทำงาน ในการทำงานเราต้องให้ข้อมูลกลับกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ การใช้หลักการแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการชื่นชมอย่างจริงใจ จะทำให้การให้ข้อมูลกลับนั้นมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ แทนที่จะพูดว่า งานนี้ต้องแก้ไข เราอาจจะพูดว่า เห็นว่าคุณใส่ความพยายามมากในส่วนนี้ ผมคิดว่าถ้าเราปรับรูปแบบการนำเสนอนิดหน่อย จะทำให้ข้อมูลเข้าใจง่ายขึ้น ในสถานที่ทำงาน ข้อขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การใช้ความเห็นอกเห็นใจในการจัดการข้อขัดแย้ง จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ การเริ่มต้นด้วยการพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ผมเข้าใจว่าคุณมีข้อกังวลเรื่องกำหนดเวลา และมันสมเหตุสมผลมาก ก่อนที่จะนำเสนอมุมมองของเราเอง ผู้นำทีมที่แสดงความจริงใจ โดยการยอมรับความผิดพลาด ขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ และเปิดเผยข้อจำกัดของตนเอง จะสร้างบรรยากาศที่สมาชิกทีมรู้สึกปลอดภัยในการทำเช่นเดียวกัน สิ่งนี้นำไปสู่ทีมที่สื่อสารได้อย่างเปิดเผย ช่วยเหลือกัน และเรียนรู้จากความผิดพลาดร่วมกัน การประยุกต์ใช้กับลูกค้าและการขาย การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ในการขายหรือการให้บริการ การใช้เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ การฟังอย่างตั้งใจเมื่อลูกค้าเล่าความต้องการหรือปัญหาจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขาพูด การสร้างคุณค่าผ่านการจดจำ ลูกค้าจะรู้สึกพิเศษเมื่อเราจำชื่อ ความชอบ หรือข้อมูลสำคัญของพวกเขา คุณสมิธครับ ลูกสาวที่เรียนที่มหาวิทยาลัยเป็นไงบ้าง การถามแบบนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่หมายเลข การแก้ปัญหาด้วยความเห็นอกเห็นใจ เมื่อลูกค้าไม่พอใจหรือมีปัญหา การแสดงความเห็นอกเห็นใจก่อนที่จะเสนอวิธีแก้ไข จะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายได้ดีกว่า ผมเข้าใจว่าคุณรู้สึกผิดหวังมากที่สินค้าที่สั่งไม่ตรงกับที่คาดหวัง และคุณต้องการใช้ในงานสำคัญ เรามาหาทางแก้ไขที่ดีที่สุดให้คุณครับ การใช้เทคนิคในการเป็นผู้นำ การฟังทีมอย่างแท้จริง ผู้นำที่ดีต้องเป็นนักฟังที่ดี การฟังอย่างตั้งใจเมื่อสมาชิกทีมมาปรึกษาหรือรายงาน จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามีค่า การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้เราเข้าใจปัญหาที่แท้จริง และหาทางแก้ไขที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาผิวเผิน การให้กำลังใจที่มีประสิทธิภาพ ผู้นำที่ให้กำลังใจอย่างเจาะจงและทันเวลา จะสร้างแรงจูงใจให้กับทีมได้ดี การชื่นชมกระบวนการและความพยายาม ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ จะสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเป็นผู้นำที่เข้าถึงได้ ผู้นำที่แสดงความจริงใจและความเปราะบางในระดับที่เหมาะสม จะทำให้สมาชิกทีมรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เข้าถึงได้ ไม่ใช่คนที่อยู่ห่างไกล การยอมรับความผิดพลาดและขอความช่วยเหลือ จะสร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการทำเช่นเดียวกัน ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง การเสแสร้งหรือใช้เทคนิคแบบเก็งข้อสอบ ข้อผิดพลาดใหญ่ที่สุดคือการใช้เทคนิคเหล่านี้แบบเก็งข้อสอบ หรือเสแสร้ง คนสามารถสัมผัสได้ว่าเราจริงใจหรือไม่ หากเราทำแค่เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการ มันจะกลายเป็นการจัดการ ไม่ใช่การสร้างความสัมพันธ์ การใช้ข้อมูลส่วนตัวในทางที่ไม่เหมาะสม การจดจำรายละเอียดส่วนตัวเป็นสิ่งดี แต่การนำมาใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม จะสร้างความไม่สบายใจ การใช้ข้อมูลส่วนตัวเพื่อเอาเปรียบหรือกดดันจะทำลายความไว้วางใจ การให้คำแนะนำโดยที่ไม่ได้ถูกขอ การเสียสละเวลาฟังไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้คำแนะนำเสมอ บางครั้งคนอื่นต้องการแค่การรับฟังและความเข้าใจ ไม่ใช่การแก้ปัญหา การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เมื่อใครเล่าประสบการณ์หรือปัญหาให้เราฟัง การที่เราเปรียบเทียบกับประสบการณ์ของเรา จะทำให้การสนทนาหันไปเป็นเรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของเขา การฝึกฝนและพัฒนาทักษะ การเริ่มต้นอย่างเป็นขั้นตอน การพัฒนาทักษะเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว ขอแนะนำให้เริ่มจากการฝึกฝนทีละเทคนิค สัปดาห์แรกอาจจะมุ่งเน้นที่การฟังอย่างตั้งใจ ให้เป็นนิสัยก่อนที่จะไปเทคนิคถัดไป การสังเกตตัวเองและปรับปรุง การสังเกตตัวเองในการสนทนาเป็นสิ่งสำคัญ เราควรถามตัวเองหลังจากการสนทนาแต่ละครั้งว่า ฉันฟังอย่างตั้งใจหรือไม่ ฉันแสดงความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ ฉันจริงใจหรือไม่ การขอข้อมูลกลับจากคนใกล้ชิด เราอาจจะขอให้คนใกล้ชิด ช่วยสังเกตและให้ข้อมูลกลับเกี่ยวกับการใช้เทคนิคเหล่านี้ บางครั้งเราไม่เห็นตัวเองได้ชัดเจน การอดทนและสม่ำเสมอ การพัฒนาทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาและความอดทน ไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลทันที แต่เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเรา ผลที่ได้จากการใช้เทคนิคเหล่านี้ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เมื่อเราใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างจริงใจ เราจะพบว่าความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนจากผิวเผินไปสู่ความลึกซึ้ง คนอื่นจะรู้สึกสบายใจในการแบ่งปันเรื่องส่วนตัว และไว้วางใจเรามากขึ้น การทำงานที่มีประสิทธิภาพ ในสถานที่ทำงาน เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดข้อขัดแย้ง เพิ่มความร่วมมือ และสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี ความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจในชีวิต เราจะรู้สึกเชื่อมต่อกับผู้อื่น และมีความหมายในชีวิตมากขึ้น การเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เมื่อเราปฏิบัติตัวด้วยความจริงใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความใส่ใจ เราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน สิ่งนี้จะสร้างวัฏจักรแห่งความดีที่ขยายไปยังผู้อื่น ท้ายที่สุดแล้วผู้ฟังครับ การเอาชนะใจคนที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคหรือกลยุทธ์ แต่เป็นเรื่องของการเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าเดิม การที่เราฟังอย่างตั้งใจ จดจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แสดงความเห็นอกเห็นใจ ให้กำลังใจ และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการที่เราให้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแก่ผู้อื่น นั่นคือความสนใจและความเอาใจใส่ของเรา ในโลกที่ทุกคนวุ่นวาย เร่งรีบ และมักจะมองแต่หน้าจอมากกว่าใบหน้าของคนอื่น การที่เราหยุดและให้ความสนใจกับผู้อื่นอย่างเต็มที่ กลายเป็นสิ่งที่มีค่ามาก เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องมือที่เราใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายแล้วทิ้งไป แต่เป็นหลักการที่ควรจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเอง เมื่อเราทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ดี และเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพของเราจำไว้ว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเรื่องของให้ ไม่ใช่การรับ เมื่อเราให้ความสนใจ ความเข้าใจ และความใส่ใจแก่ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะกลับคืนมาหาเราในรูปแบบของความไว้วางใจ ความรัก และความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ในสถานที่ทำงาน เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในงาน แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ทุกคนอยากอยู่ เมื่อเราเป็นคนที่ผู้อื่นรู้สึกสบายใจในการทำงานด้วย เราจะได้รับความร่วมมือ การสนับสนุน และโอกาสที่ดีในการเติบโตในอาชีพสำหรับท่านที่เป็นผู้นำ การใช้เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คนสร้างทีมที่แข็งแกร่ง มีความผูกพันสูง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่มีอำนาจมากที่สุด แต่เป็นคนที่สามารถเชื่อมต่อกับหัวใจของผู้อื่นได้ ก่อนที่เราจะจบการสนทนาในวันนี้ ขอให้ทุกท่านลองคิดดูว่า เรามีคนในชีวิตเราที่ทำให้เรารู้สึกดีเมื่อได้คุยด้วยหรือไม่ คนแบบนั้นทำอะไรที่ให้เรารู้สึกดี ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบว่าเขาใช้เทคนิคเหล่านี้ โดยอาจจะไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำ ขอให้ทุกท่านลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากคนใกล้ตัว เช่น ครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน ดูว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ต้องใช้เวลา อดทนกับตัวเองในการเรียนรู้และพัฒนา บางครั้งเราอาจจะลืมใช้เทคนิคเหล่านี้ หรือใช้ไม่ดีก็ไม่เป็นไร ให้ยกโทษให้ตัวเองและลองใหม่ในโอกาสต่อไป สุดท้ายขอให้จำไว้ว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเป็นคนที่ดีกว่าเดิม การที่เราพยายามฟังผู้อื่นให้ดีขึ้น ใส่ใจผู้อื่นมากขึ้น และจริงใจกับผู้อื่นมากขึ้น คือก้าวเล็กๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในความสัมพันธ์ของเรา ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาที่เราแบ่งปันจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และขอให้ทุกท่านเป็นคนที่ทำให้วันของคนอื่นดีขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกของเราน่าอยู่กว่าเดิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ